สวัสดีครับอยู่กับช่องณคุณเด็กเลี้ยงวัวนะครับวันนี้จะพามาดูไก่ไข่ครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ ระวัง ไก่นะไก่ไข่
นะคุณเปิดประตูไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวตกน้ำ เอาอะไรครับตะกล้อง ไม่ใช่เข้ามาเลยนะครับแม่
ครับ
เข้ามา
แทนแทน
ไก่น้อย
เอ้ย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 
ทำไมไก่มันนอนอย่างเงี้ย
มันร้อนนะสิลูก อันนี้นะคะไก่ไข่
ใช่ครับอันนี้ไก่ไข่ครับตอนนี้ไก่ไข่ก็ออกไข่สองฟองไม่ใช่สามฟองแล้วนะครับ
ครับไหนดูสิฟองใหญ่ไหม
ฟองยังไม่ค่อยใหญ่อะครับ
อันนี้เมื่อเช้าเราเอากระถินมาไว้นะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
ให้สร้างบรรยากาศนิดนึง
ใช่ค่ะ
เหมือนธรรมชาตินี่
อันนี้ไข่ใบแรกนะครับอันนี้ไข่ใบแรก
ไข่ใบแรก
อันนี้น่าจะไข่ใบที่สองค่ะ
เริ่มดีขึ้นนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นไข่ใบที่สามนะครับ
อืม โอเคครับนั่นขึ้นมาละขึ้นมาละตัวนี้ขึ้นมาละ
ให้เล่นด้วยไหม
ไก่ไข่อันนี้ก็จะ
ก็จะไข่
ทำเป็นร้านให้ไก่ไข่ อ่าเพิ่งสั่งลงมาวันที่เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ ฮะ
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบครับแล้วผ่านมายี่สิบสองวันแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ นี่กุ๊ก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 
น้อย
อากาศร้อน
ใช่ครับ อากาศร้อนมากเลย
อันนี้ตอนกลางวันนะคะเมื่อเช้าเราผสมอาหารให้ไปแล้วยังมีอยู่
นะครับ
อันนี้เป็นน้ำ
อันนี้เป็นน้ำแดงน้ำแดงครับ
น้ำอะไรลูก ใส่วิตามินน้ำวิตามิน
อันนี้เป็นอาหาร
ให้ไก่แข็งแรงไม่เป็นหวัด
อันนี้นะอันนี้ข้าวครับ
โอ้
อันนี้ข้าวผสมสีครับ
นี่นะคะก็จะมีข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วก็หัวอาหาร
หัวอาหาร
แล้วก็ข้าวอืมแล้วก็กระถิน
ติดกินอีกติดกินกับมือ
กระถินครับ
ครับ
แล้วก็มี อะไรนะที่เป็นเม็ดเขียวๆอ่ะ
เป็นข้าวลูก
อ๋อข้าวสีเขียวโอเคครับ ตามนั้นเลย นี่ครับ
กลางวันนะคะก็จะร้อน อันนี้จะเป็นลำนะคะ
นี่เป็นลำไว้ให้ไก่เขี่ยครับ
อืมแล้วคุณก็ทำไว้ นะคะบรรยากาศคอกก็เป็นไงนะคุณ
ก็
รวมๆ
ก็รวมๆก็ดีนะคะ
อากาศถ่ายเท
ก็ไม่ได้ ถ่ายเทครับ แม่มีตัวอยู่ข้างหลังแม่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นบันไดนะครับ ให้ไก่ขึ้นลงขึ้นลงนะ
อืม ให้ไก่ขึ้นไปบนร้าน
ไอเนี่ยมีก่อนก่อนจะลงหรือว่าขึ้นมีต้นกระถินให้กินก่อนด้วย
นะครับ นี่ไก่
เข้าไปเขี่ยแล้ว มันเสร็จร้อนมั้ง
อืม อาหารเราให้เพิ่มไหมนะคุณ
ให้ลำก็ได้ครับ
อ่า ให้ลำก็ได้
ร้องหิวใหญ่แล้วครับ
อ่า ตักลำเลย
อันนี้เป็นลำนะครับ นี่
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
อืม
เทเลยไหมครับ
เอาเทเลยครับ
ก็ไม่ต้องเอาให้เยอะมากครับ นี่ก็ดูเหมือนเป็นครัวใช่ไหมครับ เป็นครัว
เป็นครัวอาหารไก่เหรอ เป็นที่เก็บอาหาร อ่า ตักเลย อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารนะคะ ที่เราให้ไก่ ก็จะมีหัวอาหารเบทาโกที่เราซื้อมา อ่า เป็นเม็ดหัวอาหารถุงละร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ
ลูกก็
ประมาณเนี้ยค่ะ อาหารไก่ อันนี้ก็เป็นข้าวโพด
ขออนุญาต
ข้าวโพด
ตัก
แต่ถุงละยี่สิบบาทนะคะ อ่า
โอเคใส่นิดนึงค่ะ
ไม่ต้องใส่
อ๋อคุณแม่ผสม
เดี๋ยวให้กลางมื้อเย็นค่อยกิน
ใส่หัวอาหารนิดนึง
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นที่เก็บไข่ อ่า แต่เราเป็น
มีบัวไม่ขึ้น
ไก่ไข่สาวก็เลยเพิ่งเริ่มไข่ ให้ดู อันนี้วิตามินนะคะ ฝามาวิสีแดงที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เราผสมน้ำให้ไก่
ทำไมเอาไหมล่ะ
ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกาย
นี่
มีวิตามินต่างๆค่ะ
แข็งแรงดี คุณแม่ครับเอาน้ำมาใส่นี่หน่อย
ไม่เอาครับ
เอาใส่ไม่ได้หรอครับ
ไม่เอา
ให้อาหารแก
อันนี้จะเป็นไฮโคมิก หนึ่งร้อยเอ นะคะ สั่งมาด้วยกันพร้อมกับไก่ไข่ที่เขาจะส่งก่อนไก่ไข่มาลงค่ะ อันนี้จำได้ว่าชุดละสามร้อยห้าสิบ สองอันนะคะ นี่อันนี้ก็ผสมกับอาหารเป็นผง ผงสีขาว อืม อ่า
แต่นกคนเอาให้
เอาคนแกะให้แม่หน่อย อืม อืม น้ำปลาใกล้จะหมดละ อ่ะ ใส่ไว้ลูก
ใส่ให้ครับ
นี่ครับ เก็บเข้าที่เดิม
ให้แม่ กุ๊กกุ๊กอย่าออกมาอย่าออกมาเดี๋ยว
อยากจะออกมาเดินเล่นไง
อย่าออกมา เดี๋ยวตาย มามามาคุณแม่ปิดประตูได้ให้สนิทเลยนะครับ
ครับเฮ้ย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 
อ่ะ มันออกเดี๋ยวนะคนจับเอง
ไก่ออกมาแล้ว โอ๊ย <laughs> อืม
กินอาหารสุดแสนอร่อยไป มาแล้วครับ
อยากจะออกไปเดินเล่นตลอดเลย อ้าว
ตอนนี้ก็มาแล้วนะ
ทุลักทุเลละ อ้าว เอาลำให้ไก่เขี่ยเลย
ครับ มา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 
อันนี้เป็นน้ำแดง
อืม อาหารสุดยอด
เขี่ยไหม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งกูเข้าไปเคลียร์ดู อ่ะ เรียบร้อย
เข้ามากวนปะเนี่ย
ตอนเช้าน้ำประมาณเท่านี้เลยนะครับ
อืม อันนี้น้ำมันยุบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ยุบเยอะมากเลยครับ
มันกินเยอะเหรอ มันร้อน
ใช่ กิน อุ้ยน่าจะหนึ่ง น่าจะหนึ่งเมตรอะ ไม่ถึงมั้ง หนึ่งเมตรก็ศูนย์เมตรครึ่ง
จัดการละ จัดการกินละ
เอาละ ไม่มีอะไรหมดแล้ว
มีไก่กี่ตัวนะคุณ
สิบตัวครับ เมื่อเช้าไก่กินจนเต็มเลย
อืม ตัวนี้เขี่ยแล้วเห็นไหม ถ้าใส่กระบะ
แต่มันก็จะหกนะ มีตัวอยู่ข้างหลังตัวนึง เดี๋ยวเราต้องปิดประตูให้สนิทก่อน เดี๋ยวออก
เอามันจะคว่ำกระมังแล้วเนาะ
อืมอย่าไปดื้อ ไม่มีอะไรแล้วลูกเอ้ย
กุ๊ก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 
อ๋อ ตัวเล็ก
อืมอืม
คุณแม่ตัวนี้ตัวเล็กครับ โอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ มามาตัวเล็ก
ตัวนี้มองกล้องจังเลย
คุณตัวเล็กมา <laughs> ตัวเล็กมาเอาตัวเล็กมา วาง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  กิน เดี๋ยวตัดไปตอนช่วงเย็นเลยนะคะ ป้าย ตอนนี้ก็มาต่อกันช่วงเย็นนะครับ แกะไข่ของเราก็หิวอาหารนะครับ
อ่าครับนะคุณเตรียมอาหารให้ไก่เลย
โอเคครับ
เอาอะไรมั่งครับ
เอาหัวอาหารให้ไก่ไข่ครับ
อันนี้ช่วงเย็นกี่โมง ประมาณห้าโมง
ประมาณ ห้า ก็ใส่หัวอาหารลงไปเลย
ครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับ หัวอาหาร หัวอาหารใส่สองนะครับ
อุ้ยใส่เยอะจัง
เหรอ ใส่นิดเดียว น่ะ ใส่สองก็ได้แค่นั้น
อ่าอ่าให้ยันตอนเช้าก็ได้ลูก จะได้ไม่ต้องเข้าบ่อย
อ่ะ งั้นเราให้ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด เอ้ย ให้ข้าวโพดหน่อยก็ได้
อ่าอ่า
เดี๋ยวก็จะหมดละ นี่ไงได้นิดเดียว
โอ้พออิ่มไหมเนี่ย
<laughs> นั่นก็ให้ตามปกติ อ่ะ เสร็จปั๊บก็มาใส่ข้าว
ข้าวอะไรครับ
ข้าวสีเขียว
เขาเรียกว่าปลายข้าวนะครับ
แล้วคุณไม่รู้ข้าว ไปข้าวเดี๋ยวตักมาให้
ไหนตักให้ดูดิ
นี่ฮะ
ปลายข้าวเม่า
ก็ใส่แค่หนึ่งพอนะคะ มีไก่มาฮะ
อืมเอาใส่เลยครับ โอ้ใส่อะไรอีก
ใส่นี่ครับ
ใส่อาหารของเรา
ใช่ครับ
อ่าใส่เลย
ครับ
สีเป็นไงเทให้ผู้ชมดูสิไหนแม่ดูดิ
สีมันก็จะเป็นแบบ
ไหนแม่เทสิ
ครับ
ใส่เยอะไหม
ก็มันเยอะมากหรอกนะ พอ
อ๋อไหนให้ดูลักษณะมันกัน
นี่ครับ
อืมมีความแพรวๆด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลองขยับดิ
เราใส่กันเลยนะครับ
อืม อ่าใส่ไปเลย
นี่
ใส่อะไรอีกหมดยัง
หมดแล้วครับ
อ่าคนให้เข้ากันเลย
นี่ก็คนเลย
ไก่จะชอบไหมอะคะ
ชอบ
ดูหน้าตาหน่อย
นี่ครับ
อืมอ่ะ เลย เอาเราเลย
อย่าออกมานะไก่น้อย นี้ก็เข้า
อึ๊บ
เห็นไหมครับ เข้าไป
ไก่มันจ้องจะออก
เข้ามาเข้ามาครับ
ครับ
มาออกมาฮ่าฮ่าปิดให้สนิทเลยครับ
อ่ะเลยครับ
เอาใส่
อาหารมื้อกลางวันยังไม่หมดเลย
โอ้โหกินเยอะเนาะผสมเลยไหม
ครับ
ขออนุญาตผสมนะไก่น้อย ผสมเลยเหรอ
ก็ผสมเลยก็ได้ลูก
หลบหน่อยไก่น้อย
ที่เราเตรียมอาหารให้มีหยวกกล้วย
<laughs>
มียอดกระถิน นะคะแล้วแต่เราจะผสม
อันนี้ก็กำลังเทอยู่
โอ้ยหกหมดแล้วครับอ่าพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เกลี้ยง เกลี้ยงไหม อ่ะแล้วก็คนกันเลย หลบหน่อยไปไหน
ไก่หิวละ
อ่ะ หน้าตามันก็จะ แป๊บนึงไก่น้อยให้ให้ท่านผู้ชมดูก่อน หน้าตามเป็นอย่างนี้ครับ
ไหน อืมโอเคครับ
ก็จะได้อาหารขึ้นมาเยอะนิดนึง ลบหน่อย
อ่ะให้เลย
โอเค มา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  ไข่กันให้เยอะๆ มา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  <laughs> ไก่น้อยลงมา
น้ำนี่แม่เปลี่ยนให้เนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนน้ำไก่
ใช่ครับ
ไก่มันกินน้ำเยอะนะคะ อากาศร้อนด้วย
แป๊บนึงไก่น้อย ใส่ให้เยอะๆเลย
ให้เยอะพรุ่งนี้เช้าแม่ได้ไม่ต้องให้
ใช่ โอ้ว้าว โอ้มาไก่น้อยไก่น้อย ตอนนี้ไก่ก็กินใหญ่เลยครับ
อ
สืงสัยไก่น่าจะหิวชัวร์ครับ
ม น่าจะหิว
แล้วก็มี ไก่ตัวที่จะมาดูส่องดูนี้
มองว่า เอ๊ะ อะไร
เห็นแล้วไก่อีกกลุ่มบางตัวก็ไปกินน้ำอยู่ตรงนู้น
อืม ครับ
กินน้ำอยู่
นี่ให้ดูไก่
อืมจะมาจิกฮะ <laughs> ไข่ ไข่ไก่ตามไม่กี่ อ๋อสองฟองอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนจะไข่แล้วอะฮะเนี่ยเวลานะคุณจับมันนั่งลงฮะ
อ๋อ มันพร้อมไข่มั้งครับ
ออกมาออกมาออกมา อ่า
ไป แล้วก็ปล่อยให้ไก่พักผ่อน กินอาหาร
สำหรับคลิปนี้
ไป เอาไปข้างนอกกันก่อน แล้วเราต้องทำไงต่อ
ปิดคลิปครับ
โอเค
ไปแม่ กินหกหมดเลยอะ
โอเคครับ
มูมามมั้ง
หมูมาม อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีครับ